ตอนที่ หกร้อยสามสิบ วรรณกรรมของฉันยอดเยี่ยม ร็อบบี้พาเอลเอลเดอร์ไปที่โรงผลิตกระดาษข้างคลองเวสไวมาเรียนหน้ามุ่ยแล้วเดินตามพวกเขาไป โรงกระดาษเป็นอาคารปูนเมื่อเร็วๆนี้อาคารใหม่ทั้งหมดในเมืองเวสไวถูกสร้างขึ้นด้วยซีเมนต์และไม่จำเป็นต้องสร้างบ้านด้วยไม้ แน่นอนมันถูกจำกัดอยู่ที่ต้นทุนและผลผลิตของปูนซีเมนต์บ้านบางหลังไม่ได้ก่อด้วยปูนทั้งหมดแต่ก่อด้วยอิฐก่อนแล้วจึงทาปูนรอบนอกอิฐ รับรู้ด้วยว่านี่เป็นการประนีประนอมภายใต้การควบคุมของผลผลิตซีเมนต์แม้แต่ในรุ่นหลังๆบ้านในชนบทจำนวนมากก็จะสร้างด้วยวิธีนี้ในยุคนี้ฝันที่จะเปลี่ยนมาใช้ปูนสร้างบ้านทั้งหมด วิธีนี้ถูกนำมาใช้ในการประชุมเชิงปฏิบัติการกระดาษก่อด้วยอิฐและทาผนังด้วยซีเมนต์หลังคาทำด้วยซีเมนต์โดยตรงพร้อมสนามซึ่งกันน้ำได้ด้วยวิธีนี้หลังคาจึงกลายเป็นอ่างเก็บน้ำซึ่งสามารถจ่ายน้ำให้กับโรงปฏิบัติงานและลดแรงดันในการจ่ายน้ำของหอเก็บน้ำขนาดใหญ่ของเมืองเวสวิน เนื่องจากการขยายตัวอย่างรวดเร็วของเมืองเวสวินอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่สร้างโดยนายกเทศมนตรีของเมืองเวสวินจึงไม่สามารถพัฒนาได้ทันตอนนี้เมืองเวสวินเริ่มถูกแบ่งออกเป็นภูมิภาคต่างๆโดยมีการสร้างหอเก็บน้ำหลายแห่งและหอเก็บน้ำต่างๆที่ให้บริการในภูมิภาคต่างๆมันคลุมเครือเหมือนเมืองใหญ่ ก่อนเข้าโรงปฏิบัติงานเอลผู้เฒ่าเห็นสนามขนาดใหญ่ใกล้กับคลองเวสวินน้ำเสียจากโรงงานผลิตกระดาษไหลลงสู่สระจากนั้นนักเวทเอลหลายคนก็ยืนอยู่ข้างๆสระและใช้เวทมนต์ชำระล้างน้ำเสียอย่างต่อเนื่อง เขาถามด้วยความสงสัยคุณกำลังทำอะไรร็อบบี้กล่าวว่าคุณไม่รู้หรอกว่าเรื่องของการทำกระดาษมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากถ้าน้ำสกปรกเข้าไปในคลองเวสไวจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของแม่น้ำทำลายอุตสาหกรรมการเลี้ยงปลาของชาวบ้านแมวและแม้กระทั่งเปลี่ยนคลองเวสไวที่สวยงามให้กลายเป็นคูน้ำที่เหม็นอับฉันรู้ว่าเอลรักธรรมชาติที่สุดฉันจึงทุ่มเงินจ้างเอลเหล่านี้มาชำระล้างน้ำพวกเขารักธรรมชาติและเต็มใจที่จะทำความสะอาดขยะน้ำและทำเงินในเวลาเดียวกัน ก็อย่างนั้นแหละผู้เฒ่าเอลเหลือบมองผู้วิเศษเอลหลายคนและพูดว่าคนในเผ่าเอลของเรามาที่นี่เพื่อทำสิ่งนี้แต่ไม่มีใครบอกฉันคุณยังถือว่าฉันเป็นผู้อาวุโสอยู่หรือไม่ นักธนูเอลสองคนที่อยู่ข้างหลังเขาเหงื่อตกและพูดว่าผู้อาวุโสเราแจ้งท่านว่าดอรูอิดผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้เชิญผู้วิเศษของเผ่าเราให้ชำระน้ำเสียและขอความเห็นจากท่านตอนที่ท่านเขียนบทท่านไม่ได้ทำไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นแต่ก็ยังตอบว่าตกลงไปต่อแล้วท่านก็ไม่สนใจเราอีกผู้อาวุโสเอลพูดไม่ออกมาเรียนพูดไม่ออกผู้อาวุโสเอลหันศีรษะของเขาและพูดว่าคุณกำลังหัวเราะเยาะฉันมาเรียนส่ายหัวและพูดว่าไม่ไม่ฉันเคารพผู้อาวุโสมากฉันจะหัวเราะได้อย่างไรถ้าฉันช่วยไม่ได้จริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่าเอลผู้อาวุโสไม่มีทางเลือกนอกจากส่ายหัวอนิจจาฉันแก่แล้วความจำไม่ดีถูกคนหนุ่มสาวเยาะเย้ย ร็อบบี้กล่าวต่อว่ามนุษย์จะใช้เวลาไม่นานในการจัดการกับน้ำเสียฉันขอให้นักเล่นแร่แปรธาตุศึกษาปัญหาของการใช้การเล่นแร่แปรธาตุเพื่อจัดการกับน้ำเสียในอนาคตนักเล่นแร่แปรธาตุจะประดิษฐ์โทนิกชนิดหนึ่งซึ่งสามารถทำให้น้ำเสียกลายเป็นน้ำสะอาดหลังจากเทลงไป ผู้เฒ่าเอลกล่าวว่าคุณมีน้ำใจมากเมื่อคุณพัฒนาเมืองอย่าลืมที่จะปกป้องสิ่งแวดล้อมผู้คนเทพธิดาแห่งป่าขอขอบคุณอย่างจริงใจ ร็อบยิ้มและพูดว่าไม่ว่าคุณจะเชื่อเทพีแห่งป่าหรือไม่ก็ตามตราบใดที่คุณอาศัยอยู่ในโลกนี้คุณมีหน้าที่รับผิดชอบในการปกป้องสิ่งแวดล้อมท้ายที่สุดแล้วสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตของทุกคนอย่างใกล้ชิดทำไมขอบคุณฉันไหม ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันพวกเขาก็มาถึงประตูโรงผลิตกระดาษมีคนเข้ามาแล้วและรายงานชางฮุยไม่นานเธอก็ออกมาต้อนรับพวกเขา ตอนนี้เธอไม่ได้สวมชุดยาวอีกต่อไปเมื่อเธออยู่ในเวสไวโฮลี่ซิตี้เธอซื้อผ้าและทำชุดยาวแบบตะวันออกในที่สุดเขาก็ได้ลิ้มรสของสาวน้อยในฮันฟูสิ่งเดียวที่น่าเสียใจก็คือสาวน้อยคนนี้ในฮันฟูไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ร็อบพูดกับเธอว่าฉันพาเพื่อนเหล่านี้มาเยี่ยมชมโรงงานกระดาษ เยี่ยม ชางฮุยตกตะลึงไปชั่วขณะจากนั้นเธอก็พูดเป็นภาษาจีนว่านักบวชฉันเกรงว่า ฉันเกรงว่ามันจะไม่ดีถ้าเราทำเช่นนั้น เทคโนโลยีของเราไม่ควรส่งต่อให้กับบุคคลภายนอก ร็อบบี้พูดด้วยรอยยิ้ม และคุณไม่ได้ส่งต่อให้ผู้หญิงใช่ไหม เธอพูดด้วยความอายว่ามีกฎแบบนี้จริงๆ แต่พ่อของฉันมีลูกแค่คนเดียวดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะยกมันให้กับลูกชาย เว้นแต่ว่าเขาจะมีลูกเขย ร็อบบี้ระเบิดเสียงหัวเราะ ฉันรู้ว่ามีกฎบางอย่างในตะวันออก แต่พูดตามตรงกฎเหล่านี้ไม่มีเหตุผลเลยสักนิด ทักษะและความรู้มากมายสามารถถ่ายทอดจากปากต่อปากเท่านั้น เพราะไม่ได้ส่งต่อไปยังเด็กผู้หญิง มันน่าเสียดายจริงๆ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะเผยแพร่ออกไป แม้ว่าพวกเขาจะไม่อนุญาตให้ผู้คนเยี่ยมชม ไม่ช้าก็เร็วคนงานบางคนจะทำให้เทคโนโลยีรั่วไหลออกไป เมื่อได้ยินเช่นนั้นชางฮุยก็ไม่มีอะไรจะพูด อีกโอเคเราเข้าไปดูข้างในกันเถอะ หลังจากที่พวกเขาเข้าไปในเวิร์กช็อปพวกเขามองไปรอบๆสายการผลิต บอกตามตรงว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราไปโรงพิมพ์กระดาษ ในอดีตเขาลงทุนเพียงเงินจำนวนหนึ่งเพื่อเพิ่ม buff ให้กับคนที่สร้างโรงงาน นั่งอยู่บนเก้าอี้หินเขามีความเข้าใจจากระยะไกลเกี่ยวกับกระบวนการผลิตกระดาษโดยเฉพาะ เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีแบบดั้งเดิมและเก่าแก่ของชาวจีน พวกเขามองไปที่ทิศทางของเส้นกระบวนการทีละขั้นตอนและเห็นกระถางขนาดใหญ่เป็นแถวที่จุดเริ่มต้น วัตถุดิบทุกชนิดถูกนึ่งในหม้อจากนั้นจึงถูกกำจัดออกและสลายตัวเป็นเส้นใย จากนั้นคนงานก็เริ่มทำเป็นเยื่อกระดาษ ตัดและตอกเส้นใยจากนั้นพวกเขาหยิบมันขึ้นมาด้วยแผนที่ไม้ไผ่เพื่อให้มันเป็นแผ่นบางๆบนแคร่ไม้ไผ่ แล้วนำไปผึ่งแดดให้แห้ง ในที่สุดพวกเขาก็เอาของแห้งที่เป็นกระดาษบางๆ เอลผู้อาวุโสถือกระดาษที่เพิ่งแกะออก ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เขาแตะกระดาษแปลกๆเบาๆและหนวดเคราสีขาวของเขาก็สั่นเทา เขาพูดอย่างมีความสุขดีคุณสามารถทำกระดาษดีๆแบบนี้ได้ด้วยวัสดุราคาถูกๆวรรณกรรมของฉัน วรรณกรรมของฉันกำลังจะโบยบิน ห้าห้าห้าวรรณกรรมกำลังจะโบยบิน ตอนที่หกร้อยสามสิบเอ็ด สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราคือจิตวิญญาณแห่งศิลปะ วรรณกรรมกำลังจะโบยบินแต่ก่อนที่มันจะเริ่มต้นขึ้นมีสิ่งหนึ่งที่ถูกกำหนดให้เริ่มต้นก่อน นั่นคือมานหัวของร็อบบี ร็อบคว้ากระดาษจากมือของผู้เฒ่าเอลและพูดด้วยรอยยิ้มว่าไม่ต้องกังวลกระดาษชนิดนี้เป็นกระดาษข้าวไม่เหมาะสำหรับเขียนด้วยปากกาขนห่านเหมาะสำหรับเขียนและวาดภาพแบบดั้งเดิมเท่านั้นพู่กันจีนยังเร็วไปที่คุณจะเขียนวรรณกรรมบนมันตอนนี้สิ่งนี้เหมาะสำหรับฉันเท่านั้นที่จะเล่น ชายชราเพิ่งหยิบกระดาษมาแผ่นหนึ่งและรู้สึกว่าปลายปากกาขนห่านสามารถแทงทะลุได้ง่ายดังนั้นเขาจึงไม่มีอะไรจะพูดเขาต้องพูดว่าไม่เป็นไรฉันเข้าใจแล้วตราบใดที่คุณเติมสารส้มหรือขี้ผึ้งในกระดาษชนิดนี้คุณก็สามารถปรับปรุงความแข็งแรงของกระดาษชนิดนี้ได้ในเวลานั้นขนห่านปากกาสามารถเขียนลงไปได้แต่ราคาจะสูงขึ้นเล็กน้อยเผ่าพันธุ์ของเราสามารถจัดหานักเล่นแร่แปรธาตุเอลที่เก่งที่สุดเพื่อช่วยแก้ปัญหานี้เรารับประกันว่าเราจะไม่คิดเงินคุณสักบาทเพื่อประโยชน์ของวรรณกรรมเผ่าพันธุ์ของเราจะช่วยทุกวิถีทาง ร็อบยิ้มและพูดว่านั่นมันเรื่องหลังมาดูกันว่าฉันจะเล่นยังไงก่อน เขายื่นมือออกมาและพูดกับซางฮุยว่าขอปากกาหน่อย ด้วยรอยยิ้มเธอหันหลังกลับและจากไปในไม่ช้าเธอก็พาพวกเขามา แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นชั่วคราวปากกาทำจากขนหมาป่าและค่อนข้างมีระดับสำหรับที่มาของขนหมาป่านั้นง่ายยิ่งกว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนไวท์มูนมาถึงเมืองเวสไวโฮลี่เพื่อดูโลลิตัวใหญ่แต่ก่อนที่เขาจะพูดได้ไม่กี่คำร็อบบีก็คว้าและถอนขนหมาป่าหนึ่งกำมือจากเขา แน่นอนว่านายพลมนุษย์หมาป่าโกรธมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เขาไม่สามารถเอาชนะร็อบได้ดังนั้นเขาจึงต้องอดทน สำหรับหมึกมันง่ายมากร็อบบีหยิบปากกาขนหมาป่าขึ้นมาและจุ่มลงในหมึกจากนั้นเขาก็หยิบปากกาขึ้นมาจ่อบนกระดาษ ทุกคนเบิกตากว้างรอการแสดงของเขา แต่ตอนนี้ร็อบบีตกตะลึง เขารู้ทักษะการวาดภาพจีนของตัวเองซึ่งเป็นขยะ ถ้าจะพูดให้ตรงๆก็คือมันยากสำหรับเขาที่จะวาดเส้นกลมด้วยพู่กัน เขานึกถึงมันหัวที่สวยงามในใจของเขา เขาจำโครงเรื่องและแม้แต่ส่วนสำคัญของภาพวาดได้ แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะวาดพวกมันตามแบบที่เห็นก่อนหน้านี้ เขาวาดรูปไม่เก่ง เขาควรทำอย่างไร ไอ้บ้า เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะวาดนารูโตะ วันพีซหรือเดธโน้ต ทันใดนั้นลำแสงแห่งจิตวิญญาณก็ส่องลงมาจากด้านบนของกะโหลกศีรษะของเขาและตกที่หน้าผากของเขา ขวา ภาพวาดของเขาอาจแย่มากแต่มีมันหัวเพียงอันเดียวในโลก สำเนาของวันพันแมน บาวไซตาม่า ให้ฉันยืมเรื่องราวของคุณ รอบจบสกอร์สองสามจังหวะ เอลผู้อาวุโสถัดจากเขามองเพียงไม่กี่ครั้งและกรีดร้อง คุณวาดอะไร นี่เป็นภาพวาดของเด็กๆแบบไหน แม้แต่มาเรียนและชางฮุยที่ไม่รู้เรื่องศิลปะมากนักก็อดไม่ได้ที่จะเหงื่อตกเมื่อเห็นภาพวาดแรกที่ร็อบบีวาดนี่มันอะไรกันเนี่ย บ้าไปแล้ว โดยไม่คำนึงถึงข้อร้องเรียนของพวกเขาร็อบบียังคงวาดภาพต่อไป เขาเพิ่ม buff ความว่องไวให้ตัวเอง ความเร็วของมือของเขาที่ถือแปรงนั้นเร็วเท่ากับความเร็วของคนที่โสดมาสามแสนปี คนงานนำกระดาษที่แห้งแล้วมาทีละแผ่นร็อบบีใช้ความเร็วที่เร็วสุดของเขาเพื่อดึงพวกเขาทีละคน เอลผู้เฒ่าที่อยู่ข้างๆเขาเอาแต่กรีดร้อง อาภาพวาดของเด็กอีกแล้ว อาภาพวาดของเด็กอีกคนมันไม่ใช่งานศิลปะเลยมันเปลืองกระดาษ เหงื่อไหลลงมาที่หน้าผากของมาเรียน พ่อทูลหัวแม้ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อในด้านอื่นๆ เช่นการร้องเพลงภาพวาดและการฝึกฝนด้านศิลปะอื่นๆของเจ้าก็ไม่ดีนัก แม้แต่ผู้มาใหม่ซางฮุยยังอดไม่ได้ที่จะส่าย หัว เมื่อได้ยินคำบ่นของพวกเขาร็อบบีก็ไม่หยุดวาดรูปเขาค่อนข้างคุ้นเคยกับภาพวาดของวันพันแมนและเรื่องราวก็เหมือนกับสายน้ำที่เข้ามาในความคิดของเขา แน่นอนว่าเขาจำการแบ่งส่วนเฉพาะของเรื่องไม่ได้ แต่เขาไม่สนใจว่ากรอบของเรื่องจะเหมือนกันทุกประการหรือไม่ และไม่สำคัญว่าการแบ่งจะแตกต่างกันเล็กน้อยหรือไม่ เช่น Lord of the Ring ที่เขาถ่ายทำก่อนหน้านี้แตกต่างจากต้นฉบับ แต่ผู้ชมสามารถดูได้เรื่องเดียวหลังจากที่เขาถ่ายทำเสร็จแล้ว ทำไมจึงต้องเหมือนกับต้นฉบับ ในไม่ช้ากระดาษหนาปึกหนึ่งก็หมดลงร็อบบีหันกลับมาและพูดกับผู้ชมว่า คุณคิดว่าฉันเป็นจิตรกรที่แย่ใช่ไหม ซางฮุย มันเน่า แมเรียน มันแย่มาก เอลผู้เฒ่า พวกมันเลวหมดมันเน่าเสียจนเกินสามัญสำนึก ร็อบบีหัวเราะและพูดว่า ใช่ตอนที่ฉันเห็นมันหัวตัวนี้ครั้งแรก ฉันรู้สึกเหมือนกันแต่ ทำไมคุณไม่ดูมันด้วยกันล่ะ กล่าวอีกในหนึ่งผู้ชมยอมตายเสียดีกว่าที่จะดูอีกครั้ง แต่ตอนนี้ร็อบพ่อทูลหัวที่พวกเขากำลังพูดถึง ดอรูอิดผู้ยิ่งใหญ่ราชาผู้ไม่สวมมงกุฎแห่งเวสวินทาว สัญลักษณ์ทางจิตวิญญาณของเวสวินทาว สิ่งที่เขาพูดและสิ่งที่เขาทำทุกคนเต็มใจที่จะรู้รายละเอียด มาเรียนหยิบกระดาษห่อข้าวขึ้นมาอ่านนาทีละแผ่น ตอนแรกเธอไม่พบอะไรพิเศษแต่หลังจากอ่านมากกว่าสิบหน้าติดต่อกัน สีหน้าของเธอเปลี่ยนไป เอ๋แม้ว่าภาพวาดจะดูน่าเกลียดแต่เรื่องราวก็น่าสนใจมาก จริงหรือ ชางหุยก็มาเอาเลขหน้าที่มาเรียนอ่านตั้งแต่ต้นหลังจากนั้นไม่นานเธอก็พูดว่าเรื่องนี้น่าสนใจจริงใจจริงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฮีโร่ที่เอาชนะสัตว์ประหลาด ห้าห้าฮีโร่น่ารักมาก เด็กหญิงทั้งสองหันไปหาเอลผู้อาวุโสและพูดว่าท่านครับมาดูสิ เลขที่เอลผู้อาวุโสหันศีรษะของเขาและพูดว่าจิตวิญญาณแห่งศิลปะของฉันจะสั่นสะท้านหากฉันเห็นภาพวาดของเด็กประเภทนี้ ลองดูสิมันน่าสนใจจริงใจจริงคุณฉันจะไม่มองมัน เอลผู้อาวุโสส่ายหัวไปทางซ้ายและขวาไม่เต็มใจที่จะมองมัน โดยไม่คาดคิดหลังจากนั้นไม่นานนักธนูเอลฟ์สองคนที่อยู่ข้างหลังเขาตะโกนพร้อมกันว่า เอเรื่องนี้น่าสนใจมากมันสวยงาม ผู้เฒ่าเอลฟ์โกรธมากคุณไม่รู้จักศิลปะเหรอคุณเป็นสมาชิกของกลุ่มเอลฟ์ของเราก็เปล่าประโยชน์ ฉันจะบอกคุณว่าสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดในกลุ่มเอลฟ์ของเราไม่ใช่เวทมนต์ การเล่นแร่แปรธาตุหรือการยิงธนูที่ไร้ประโยชน์นั่นเป็นเพียงทางเลือกอื่นเท่านั้น และพวกเขาไม่ใช่ทักษะขยะมีเพียงวรรณกรรมภาพวาดดนตรีและงานศิลปะที่หรูหราทุกประเภทเท่านั้นที่เป็นจิตวิญญาณของกลุ่มเอลฟ์ของเรา คุณเข้าใจไหม เขาพึมพำ แม้ว่าฉันจะต้องตายฉันก็จะไม่ดูภาพวาดเด็กอนุบาลแบบนี้ แม้ว่าฉันจะต้องกระโดดลงจากหน้าผาก็ตาม นักธนูกลับไปศึกษากระดาษที่เหมาะกับปากกาขนห่านเพื่อเขียนและวาดทันที แล้วเราจะสร้างงานศิลปะที่แท้จริงขึ้นมา ตอนที่ หกร้อยสามสิบสอง โรงพิมพ์เวสไวผู้เฒ่าเอลไม่ได้ล้อเล่น เพื่อวรรณกรรมและศิลปะชายชราสามารถเสียสละได้ทุกอย่าง จนถึงตอนนี้เงินที่เขาได้รับจากการถ่ายทำภาพยนตร์ไม่ได้ตกอยู่ในกระเป๋าของเขาเลย และทั้งหมดก็ถูกแจกจ่ายให้กับพวกเอล ไม่มีใครสงสัยนิสัยอันสูงส่งของเขา ในไม่ช้านักเล่นแร่แปรธาตุอาวุโสหลายคนก็มาถึงโรงงานกระดาษ พวกเขาศึกษาวิธีการทำกระดาษที่แข็งขึ้นด้วยวิธีการเติมขี้ผึ้งและอื่นๆ เพื่อให้สามารถเขียนบนกระดาษได้ แน่นอนว่าการวิจัยนี้ต้องใช้เวลาระยะหนึ่ง และเป็นไปไม่ได้ที่จะสำเร็จในชั่วข้ามคืน ขณะที่ผู้เฒ่าเอลกำลังศึกษาวิธีการทำกระดาษอย่างหนักร็อบก็เริ่มเล่นกับสิ่งใหม่ๆ ในตอนเย็นช่างแกะสลักมาที่โบสถ์ของร็อบเขายืนอยู่ข้างโต๊ะหินและพูดด้วยความเคารพว่าท่านพ่อฉันได้ยินมาว่าคุณต้องการพบฉันเพื่อบางอย่าง ชายคนนี้เป็นคนที่เคยช่วยร็อบบีสร้างแบบจำลองขนาดใหญ่ของ Capital of Sense เมื่อครั้งที่แล้วแน่นอนเขาได้รับค่าธรรมเนียมมากมายและได้โชคลาภเล็กน้อยในครั้งที่แล้ว ดังนั้นเมื่อเขาได้ยินร็อบบีเรียกเขาเขาก็วิ่งไปทันที ร็อบบีหยิบหน้าของมันหัวออกมาแล้วส่งมันด้วยรอยยิ้มมองไปที่ภาพนี้ ฉันอ่านจบแล้ว เขารู้สึกสับสนและถามว่าภาพวาดเด็กแบบนี้คืออะไรคุณต้องการให้ฉันทำอะไร ร็อบบีกล่าวว่าฉันต้องการให้คุณแกะสลักสิ่งที่วาดบนกระดาษนี้บนกระดานแบนกลับด้านเหมือนตราประทับ ช่างแกะสลักเข้าใจทันทีท้ายที่สุดแล้วตราประทับก็ถูกประดิษฐ์ขึ้นในโลกนี้มาช้านาน ช่างแกะสลักเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้ และแน่นอนว่าเขาเข้าใจทันที พ่อทูนหัวเจ้าต้องการทำกระดานขนาดใหญ่แล้วทาหมึกลงไปจากนั้นหลังจากที่เจ้าใส่กระดาษลงไปแล้ว บิงโก ร็อบพูดด้วยรอยยิ้ม คุณค่อนข้างดีคุณเข้าใจทันที ประติมากรหัวเราะเบาๆและพูดว่าขอบคุณสำหรับคำชมของพ่อฉันไม่มีทักษะอื่นใดฉันทำงานด้านนี้มาตลอดชีวิตแน่นอนว่าฉันเข้าใจได้อย่างรวดเร็ว นั่นเป็นสิ่งที่ดี ร็อบบีกล่าว แน่นอนเรามีคนไม่มากนักในอุตสาหกรรมนี้ แต่มีคนมากกว่าสิบคนในเมืองเวสไวโฮลี่และเราทุกคนรู้จักกัน ดีมากฉันต้องการคนเหล่านี้ทั้งหมด ร็อบบี้พูด ฉันวางแผนที่จะสร้างโรงพิมพ์เวสไวคุณจะเป็นผู้อำนวยการคนแรกช่างแกะสลักคนอื่นๆจะได้รับการว่าจ้างด้วยเงินเดือนสูงเพื่อทำแผ่นให้ฉัน เริ่มกันเลยพิมพ์ได้ทันที เอ๊ะ ช่างแกะสลักคิดว่ามันจะเป็นงานเพียงครั้งเดียว แต่เขาไม่คาดคิดว่าเขาจะได้เริ่มโรงงาน ในฐานะชายคนหนึ่งจากเมืองเวสวิน ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเขาได้เห็นโรงงานและอุตสาหกรรมทุกประเภทที่ดำเนินการโดย Godfather แต่ละโรงงานจะทำเงินได้มากมายและคนที่ดำรงตำแหน่งสำคัญในโรงงานเหล่านี้ล้วนทำเงินได้มากมาย พูดตรงๆ แต่เขาก็รู้ด้วยว่าเทคโนโลยีของเขาค่อนข้างไม่จำเป็น และแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะต้องทำงานในโรงงานเหล่านั้น อย่างมากที่สุดเมื่อโรงงานต้องการการตกแต่งเขาจะถูกขอให้แกะสลักให้เขาจะแบ่งเงินเดือนสำหรับงานแต่ละอย่างและเลี้ยงชีพหลังอาหาร ตอนนี้เขาได้ยินจาก Godfather ว่าเขาต้องการสร้างโรงงานและเขาจะเป็นผู้อำนวยการโรงงาน เขารู้สึกประหลาดใจจริงใจจริง เขาตอบโดยไม่ลังเลว่า โอ้เยี่ยมมากเราจะทำอย่างไรดี มันง่ายมาก ร็อบบีกล่าวด้วยรอยยิ้ม คุณและเพื่อนๆสามารถสร้างกระดานไม้ได้มากมาย จากนั้นอย่างที่คุณพูดไปทาหมึกบนกระดาษแล้วสร้างภาพวาด รูปภาพ จากนั้นคุณสามารถผูกเข้าด้วยกันและกลายเป็นหนังสือ ห้าห้า ช่างแกะสลักกล่าวว่า แต่นี่เป็นงานที่ทำครั้งเดียวเท่านั้นใช่ไหม คุณแน่ใจหรือว่าต้องสร้างโรงงานเพื่อสิ่งนี้ ถ้าเราไม่สามารถรับงานแบบนี้ได้อีกในอนาคต โรงงานจะพังชนะไม่ใช่เหรอ เพิ่งใครบอกคุณว่าคุณไม่สามารถทำงานแบบนี้ได้อีกในอนาคต ฉันขอบอกเลยในอนาคตคุณจะใจอ่อน ร็อบยิ้มและพูดว่า คุณสามารถเช่าบ้านเก่าเพื่อพิมพ์งานก่อนได้ ฉันจะขอให้นายกเทศมนตรีของเมืองไวบีไรชอสร้างโรงพิมพ์ก่อน ก่อนที่โรงงานจะถูกสร้างขึ้นคุณสามารถเช่าบ้านเพื่อทำกำลังพิมพ์ฉันอยากเห็นมันหัวของฉันพิมพ์ออกมาโดยเร็วที่สุด ได้เลยฉันจะทำ ช่างแกะสลักไปหาเพื่อนของเขา หลังจากนั้นไม่นานช่างแกะสลักมากกว่าหนึ่งโหลก็มารวมตัวกัน พวกเขารับกระดาษข้าวหนาหลายสิบแผ่นจากร็อบบีและเริ่มแผนการพิมพ์อย่างจริงจังหลังจากเจาะเนื้อหาของวันพันแมนเล่มแรก ไม่กี่วันต่อมา เวลาที่ร้อนที่สุดในปี หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก ก็มาถึงและทั้งเวสต์ไวโฮลี่ซิตี้ก็เข้าสู่ช่วงเวลาของกางเกงขาสั้นและแขนสั้นอีกครั้ง บรรดาขุนนางที่ไล่ตามแฟชั่นสวมกางเกงชายหาดและเสื้อยืดแขนสั้นฉูดฉาดเหมือนเจ้าพ่อ ทำให้ทั้งเมืองดูเหมือนที่สิงสถิตของคนไม่ดี อย่างไรก็ตามคนเหล่านี้คิดว่าพวกเขาสวมเสื้อผ้าหรูหราและหรูหราโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่น่ารำคาญที่สุดคือลมนี้กระจายไปตามทางรถไฟไปยังสโตนแคนยอนหมู่บ้านนาลายและแม้แต่ถนนไบรท์เมื่อแผ่ออกไปอีกครั้งครึ่งหนึ่งของแผ่นดินก็เต็มไปด้วยคนประเภทนี้ ร็อบบีกำลังกินไอติมแท่งใหญ่บนเก้าอี้หินของเขาเมื่อเขาเห็นช่างแกะสลักโอ้ไม่ ตอนนี้ผู้อำนวยการโรงพิมพ์วิ่งไปคำนับร็อบจากนั้นเขาสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาหลายคนวางหนังสือเล่มเล็กๆไว้ในมือของร็อบบี หนังสือเล่มนี้มีขนาดใหญ่และเป็นวงกลมขนาดใหญ่กว่ากระดาษ เอ สี่ ในยุคปัจจุบันมันเหมือนกับการเริ่มต้นของนิตยสาร มันถูกพิมพ์ด้วยกระดาษข้าวหนาและเย็น หนังสือทั้งเล่มมีมากกว่า สี่สิบ หน้าเท่านั้น ดังนั้นมันจึงบางมาก ผู้อำนวยการโรงพิมพ์กล่าวว่า ตามที่ท่านสั่งในที่สุดหนังสือเล่มนี้ก็พิมพ์เสร็จมีเล่มแรก ห้าร้อย เล่ม ร็อบบีมองผ่านมันอย่างตั้งใจมันไม่มากเกินไปที่จะอธิบายว่ามันดิบ มันเป็นเพียงกลลวงตาบอดอย่างไรก็ตามเนื่องจากหนังสือเล่มแรกสามารถพิมพ์ได้เช่นนี้ เขาจึงไม่มีอะไรต้องตำหนิท้ายที่สุดนี่เป็นความพยายามทางเทคนิคและไม่สามารถขอให้พิมพ์ในระดับเดียวกับเครื่องพิมพ์ในทันที เอาล่ะ ร็อบบีพูดด้วยรอยยิ้ม อืมคุณทำได้ดีมาก แล้วเราไม่มีงานทำเหรอ ผู้อำนวยการโรงพิมพ์พูดอย่างเชื่องช้าไม่คุณยังมีงานต้องทำอีกมาก ร็อบหยิบปึกกระดาษออกมาและพูดว่า นี่คือกำปั้นเล่มที่สองเอาไปแกะสลักนอกจากนี้อย่าทิ้งกระดานของเล่มแรกเตรียมพิมพ์ชุดที่สองหรือแม้แต่ชุดที่สามและสี่ได้ตลอดเวลาจำนวนเฉพาะที่จะพิมพ์ขึ้นอยู่กับยอดขาย หลังจากผู้อำนวยการโรงพิมพ์ออกไปร็อบบีขอให้ลินเลียนโทรไปหาเอลซี่หลังไม่มีการต่อสู้ที่จะต่อสู้เมื่อเร็วๆนี้และไม่มีอะไรทำเขาพาทหารห้าร้อยคนออกไปเตร็ดเตร่ตลอดทั้งวัน เว้นเสียแต่ว่าจะมาหาร็อบเพื่อขโมยของทุกวัน เป็นโอกาสดีที่เขาจะได้ช่วยขายมันหัวของเขา ตอนที่หกร้อยสามสิบสาม จะไม่มีจิตรกรที่ยอดเยี่ยมเช่นคุณอีกแล้วในโลกนี้ เอลซี่รีบเข้ามา เมื่อเร็วๆนี้เขาไม่มีอะไรจะทำดังนั้นเขาจึงมาหาร็อบบีทุกวันเพื่อขอให้เขาแสดงความเคารพ มันเป็นวิกฤตครั้งใหญ่สำหรับเอลซี่ สำหรับผู้ชายอย่างเขาที่พยายามอย่างเต็มที่ที่จะรวมตำแหน่งของเขาไว้ในหัวใจของเจ้านาย เขาหวังว่าเขาจะได้ดูแลเจ้านายของเขาทุกวัน เมื่อเขาไม่มีอะไรทำเขากลัวว่าจะถูกเจ้านายลืมแปลกแยกและถูกขับออกจากศูนย์กลางอำนาจในที่สุด ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่จะมีอะไรทำในตอนนี้ เขาบินไปที่โบสถ์พร้อมกับผู้ใต้บังคับบัญชาสองคนและยืนอยู่หน้าร็อบ เขาพูดด้วยความเคารพ พ่อทูนหัวฉันได้ยินมาว่าคุณมีอะไรจะบอกฉัน ดังนั้นลูกน้องผู้ซื่อสัตย์ของคุณเอลซี่จึงรีบมาและจะฟังคำสั่งของคุณ ไม่ว่ามันจะอันตรายแค่ไหนฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุด เก็บไว้ ร็อบพูดด้วยรอยยิ้ม คุณรู้ว่ามันจะไม่เป็นอันตรายที่จะทำบางอย่างเพื่อฉัน แม้ว่าคุณตายคุณก็สามารถกลับมามีชีวิตได้ เอลซี่แสร้งหัวเราะอย่างเคอะเขิน ร็อบบี้พูดว่า ฉันขอให้คุณขายหนังสือให้ฉันอย่างไรก็ตามคุณไม่มีอะไรทำดังนั้นคุณต้องเต็มใจที่จะขายให้ฉัน เอลซี่ตบหน้าอกของเขาและพูดว่า แน่นอนฉันอยู่เฉยๆมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่สงครามเพื่อภาพยนตร์สิ้นสุดลง ฉันเป็นคนขยันขันแข็งมาก ฉันรู้สึกอึดอัดถ้าไม่ได้ทำอะไรเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทำเพื่อพ่อทูนหัวโปรดส่งหนังสือให้ฉันโดยเร็วที่สุด ร็อบลังเลว่าจะร้องไห้หรือหัวเราะดี เขาหยิบหนังสือวันพันแมนออกมาและมอบให้เอลซี่ นี่คือหนังสือนี่คือตัวอย่างไปที่โรงพิมพ์เพื่อรับสินค้ายังเหลืออยู่ห้าร้อยเล่มนำออกไปขายในเมืองใส่ใจแนะนำให้คนหนุ่มสาวผู้เฒ่าผู้แก่คนอาจจะไม่ชอบอะไรแบบนี้แต่หนุ่มๆน่าจะชอบ เอลซี่หยิบหนังสือมาและไม่ได้เปิดอ่านทันที ก่อนอื่นเขาเหลือบมองที่มุมซ้ายล่างของปก ซึ่งมีข้อความหนึ่งบรรทัดพิมพ์อยู่ ผลงานของ Godfather เขารู้ว่ามันคืออะไรแต่เขาแสร้งทำเป็นไม่เห็นเลยหลังจากหายใจเข้าลึกๆเขาก็เปิดหน้าแรกด้วยท่าทีเคร่งศาสนา เมื่อเขาเห็นภาพวาดเป็นครั้งแรกเอลซี่อ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ นี่คืออะไร อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้พูดออกมาดังๆมันถูกย่อยเข้าไปในหัวใจของเขาแทน แล้วพระพักตร์ก็เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมตรัสอย่างจริงจังว่า โอ้พระเจ้า ช่างเป็นภาพที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ดูลายเส้นฝีแปรงความรู้สึกที่วิจิตรงดงามและความหมายที่ลึกซึ้งฉันรู้สึกตื้นตันใจกับมันจิตรกรที่เก่งที่สุดคนเดียวในโลกก็วาดภาพแบบนี้ได้ถึงไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่รู้ว่าเขาต้องเป็นจิตรกรที่เก่งที่สุดในโลก นี่คือศิลปะฉันรู้สึกจิตใจได้รับการชำระฉันจะซื้อหนังสือเล่มนี้มาโชว์ถึงลูกหลานของฉัน ร็อบบี้พูดไม่ออก ชายสองคนที่อยู่เบื้องหลังเอลซี่เปียกโชกไปด้วยเหงื่อและคิดว่าผู้บัญชาการคุณมันไร้สาระมาก เรามั่นใจอย่างนั้นจริงๆ ความรักของเอลซี่ทำให้ทุกคนตกใจแม้แต่ร็อบบี้ก็ไม่สามารถพูดได้ชั่วขณะหนึ่ง อย่างไรก็ตามเอลซี่ไม่หน้าแดงเลยแม้แต่น้อยเขาปิดหนังสืออีกครั้งและพูดว่าฉันมาที่นี่เพื่อดูว่าใครเป็นจิตรกร เขาแสร้งทำเป็นมองหามันบนหน้าปกแล้วทำสีหน้าเป็นว่าในที่สุดก็เจอ ชี้ไปที่งานของ Godfather ที่มุมซ้ายล่างของหนังสือเขาพูดว่ากลายเป็นงานของ Godfather ไม่แปลกใจไม่แปลกใจเมื่อกี้ฉันสงสัยว่าใครในโลกที่สามารถวาดภาพที่สวยงามเช่นนี้ได้ปรากฏว่าถูกกวาดโดย Godfather อนิจจาฉันควรจะคิดว่านอกจากคุณแล้วคงไม่มีจิตรกรฝีมือดีคนไหนอีกในโลก บัดซบร็อบเตะเขาออกไปและพูดว่าคุณมันเถื่อนเกินไปหนังสือกำลังขายเรื่องราว เอลซี่ลุกขึ้นจากพื้นด้วยใบหน้าสกปรกแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องชั้นหนึ่งมันช่างซาบซึ้ง เรื่องราวน่าประทับใจอะไรเช่นนี้มันเป็นเรื่องที่อยู่ยงคงกระพันร็อบบี้ดุว่าบ้าไปแล้วไปขายหนังสือซะอย่าพูดเกินจริงที่นี่เอลซี่หันหลังกลับและวิ่งไปที่โรงพิมพ์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ลูกน้องสองคนของเขาเหงื่อแตกพลั่กหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ไล่ตามเอลซี่และพูดอย่างเคอะเขินว่าท่านครับดูเหมือนท่านจะยกยอมากเกินไปแม้เรารู้ว่าท่านโม้จะมีผลหรือไม่ท่านพ่อทูลหัวอาจโกรธเอลซี่หัวเราะนายรู้อะไรไหมเห็นได้ชัดว่ามันไม่ดีที่จะยกยอเขาตราบใดที่ Godfather รู้ว่าฉันพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำให้เขาพอใจเขาจะเข้าใจว่าฉันเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่เชื่อฟังมากนั่นก็เพียงพอแล้วไม่ว่าฉันจะตรงประเด็นหรือไม่ใครจะสนใจ ชายทั้งสองถึงกับพูดไม่ออก พวกเขาต้องเรียนรู้มัน อย่างไรก็ตามชายทั้งสองพบทันทีว่าพวกเขาไม่สามารถเรียนรู้มันได้ พวกเขาไม่ได้มีผิวหนาเหมือนผู้บัญชาการ และคนธรรมดาไม่สามารถเรียนรู้วิธีการเลียที่บ้าคลั่งเช่นนี้ได้ ครึ่งชั่วโมงต่อมากลุ่มทหารติดอาวุธสวมชุดเกราะเหล็กแวววาว เอลซี่เดินไปที่ถนนของเวสไวโฮลี่ซิตี้และหยุดชายหนุ่มคนหนึ่งที่ดูเหมือนเศรษฐีเล็กน้อย ทันใดนั้นชายหนุ่มก็ถูกกลุ่มทหารติดอาวุธล้อม เขาตกใจมากจริงๆ เอลซี่เอื้อมมือไปหยิบบางอย่างจากใต้เสื้อคลุม ชายหนุ่มคิดว่าเขากำลังจะชักดาบออกมาฟันเขา เขาตะโกนด้วยความสยดสยอง นี่คือเมืองศักดิ์สิทธิ์เวสไวเจ้าพ่อใจดีและรักใคร่กองทัพไม่สามารถรังแกคนดีได้ตามต้องการ ทันทีที่เขาตะโกนจบเอลซี่ก็ดึงหนังสือออกมาจากใต้เสื้อคลุมของเขา พี่ครับอยากซื้อหนังสือวันพันแมนไหมครับได้มาจากก็อดฟาเธอร์ ชายหนุ่มกลายเป็นคนพูดไม่ออก หลังจากนั้นไม่นานเขาก็สงบลงและถามว่ามันเป็นงานของก็อดฟาเธอร์หรือเปล่า ใช่ เอลซี่หัวเราะเบาๆและพูดว่าคุณต้องการหนังสือไหมราคาถูกมากดูราคาด้านหลังหนังสือราคานี้ตั้งโดยก็อดฟาเธอร์เองคนธรรมดาสามารถจ่ายได้ฉันไม่คิดเงินเพิ่มจากมัน ความจริงก็คือราคานั้นแตกต่างจากราคาโรงงาน แต่ชายหนุ่มไม่รู้ว่าเขาจะได้เงินเท่าไหร่จากการขายมัน ชายหนุ่มมองดูราคาแล้วถามด้วยความสงสัย หนังสือถูกจัง เอลซี่ เพราะมันไม่ได้ทำจากกระดาษหนัง แต่เป็นกระดาษตะวันออกล่าสุดที่มีต้นทุนต่ำ ก็เพราะว่ามันเป็นผลงานของ Godfather และมันราคาถูก ฉันจะซื้อมัน ชายหนุ่มหยิบเหรียญทองแดงออกมาหลายสิบเหรียญและซื้อหนังสือ ทันทีที่เขาเปิดหน้าแรก ณ จุดนั้นเขาคว้าแขนของเอลซี่และพูดว่า คุณบอกฉันว่าสไตล์การวาดภาพเด็กนี้สร้างโดย Godfather คุณกำลังใส่ร้าย Godfather คุณไม่กลัวความตายหรือ เอลซี่พูด คุณไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ซื่อสัตย์ที่สุดของ Godfather ฉันจะใส่ร้ายเขาได้อย่างไร ชายหนุ่มคิดอย่างรอบคอบและคิดว่าถูกต้องแม้ว่าคนทั้งโลกจะถูกตัดสินประหารชีวิต เอลซี่ก็ไม่ยอมเขาเป็นคนชอบเล่นชู้ที่โด่งดังที่สุดในเวสวินทาวน์มาดูกันดีกว่าว่าหนังสือวาดอะไร ไม่กี่นาทีต่อมาชายหนุ่มก็กระโดดขึ้นสูงแล้วถามว่าแล้วเล่มที่สองละฉันต้องการเล่มที่สอง ตอนที่หกร้อยสามสิบสี่นั่นไม่ใช่ศิลปะที่แท้จริง มาหัวของร็อบค่อยๆปรากฏสู่สายตาสาธารณะภายใต้การขายของเอลซี่ ตอนแรกไม่มีใครอยากอ่านหนังสือบ้าๆเล่มนี้หรอกท้ายที่สุดแล้วสไตล์การวาดภาพนั้นแปลกเกินไป ขณะนี้คุณภาพการพิมพ์ไม่คงที่และคุณภาพการพิมพ์ไม่สม่ำเสมอ บางครั้งหนังสือก็พิมพ์ได้ดีมาก แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะแย่ลงเพราะหมึกจะทำลายมัน อย่างไรก็ตามมันเป็นฝีมือของ Godfather ด้วยป้ายสีทองของร็อบบี้ผู้คนในเมืองเวสไวจึงเต็มใจที่จะอดทนกับรูปแบบการวาดภาพที่น่ากลัวและบังคับอ่านหนังสือ พวกเขาไม่รู้ว่าจะอ่านได้หรือไม่ แต่มันวิเศษมากที่เห็นว่าเรื่องราวน่าสนใจมาก แม้แต่คนสมัยใหม่ที่เคยอ่านนวนิยาย การ์ตูนและภาพยนตร์มานับไม่ถ้วนก็ยังรู้สึกตื่นเต้นกับเรื่องราวนี้ นับประสาอะไรกับชนพื้นเมืองที่มีความรู้น้อยเหล่านี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ผู้คนทั่วไปในเมืองเวสไวโฮลี่ซิตี้จะได้สัมผัสกับเรื่องราวประเภทนี้ เมื่อพวกเขาเห็นเรื่องราวของตัวละครหลักที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อที่เล่นได้อย่างน่ารัก พวกเขาก็คิดว่ามันสวยงามจริงๆ ในไม่ช้าชุดแรก ห้าร้อย เล่มก็ขายหมด เอลซี่รีบไปที่โรงพิมพ์และสั่งชุดที่สอง คราวนี้เขาไม่อยากตระหนี่กับ ห้าร้อย ฉบับ เขาพิมพ์โดยตรง หนึ่งพัน เล่มและขายต่อไป ในท้ายที่สุดหนังสือส่วนใหญ่ถูกขายให้กับคนหนุ่มสาวที่มีอายุมากกว่า สิบ ปีและอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีในเมืองเวสต์ไวโฮลี่และระหว่างอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ความนิยมก็เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ แปดสิบ อย่างไรก็ตามความนิยมของผู้ที่มีอายุมากกว่า สามสิบ ปีลดลงอย่างรวดเร็วแต่ถึงอย่างนั้นยอดขายของพวกเขาก็สูงถึง แปดพัน ในท้ายที่สุด สำหรับเมืองที่มีประชากรน้อยกว่า สามพัน คนอาจกล่าวได้ว่าขายได้จนถึงขีดจำกัด ในตอนเที่ยงร็อบบี้รับประทานอาหารกลางวันเสร็จและนั่งบนเก้าอี้หินอย่างเกียจคร้านด้วยพู่กันในมือของเธอสู้ฟานั่งข้างๆเขากำลังเขียนบนกระดาษฟางบนโต๊ะหินสิ่งที่เธอวาดคือเล่มที่หกของวันพันแมน หลังจากวาดสามเล่มแรกร็อบบี้ก็ขี้เกียจอย่างไรก็ตามความสนใจของผู้ชมถูกกระตุ้นและเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่ทำเรื่องราวต่อแม้ว่าเขาจะเป็นก็อดฟาเธอร์ผู้อ่านที่ไม่เห็นการอัปเดตก็จะขัดขืน อย่างช่วยไม่ได้ร็อบบี้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องประนีประนอมเขาเล่าเรื่องต่างๆและจะให้ซูโอฟาวาดให้ อย่างไรก็ตามเธอเก่งในการปลอมแปลงเอกสารและลายมือนางแบบมันจะดีมากถ้าเธอสามารถเป็นตัวแทนของร็อบ อย่างไรก็ตามแม้ว่าเธอจะปลอมแปลงลายมือได้เก่งแต่ก็ยากที่จะคัดลอกสไตล์การวาดภาพของหนังสือสามเล่มแรกได้อย่างสมบูรณ์แบบสไตล์การวาดภาพนี้น่าอายเธอใช้เวลาหลายวันในการคัดลอก ในเวลานี้ขณะที่กำลังวาดเล่มที่หกเธอกล่าวว่าเอกสารที่ฉันปลอมขึ้นก่อนหน้านี้ล้วนเป็นแผ่นกระดาษที่สวยงามและทาสีอย่างประณีตทำไมฉันถึงต้องวาดสิ่งแปลกๆที่นี่ในตอนนี้ฉันทำงานหนักมาตั้งแต่เด็ก ร็อบหัวเราะฉันไม่มีทางเลือกเธอเป็นสาวใช้ของฉันถ้าเธอไม่ช่วยใครจะช่วยฉันได้ ซูโอฟาโกรธแสดงท่าทางดูถูกเขาเมื่อทั้งสองคนทะเลาะกันที่นี่มาเรียนตามมาด้วยแม่บ้านของครอบครัวคอตันแม่บ้านเคยทำงานบนถนนสว่างกับพ่อของแมเรียนหายากที่จะเห็นเขามาที่ไบรท์โรดซึ่งทำให้ร็อบบี้ประหลาดใจเอ้าแม่บ้านคุณมาทำไมคะ พ่อบ้านคำนับเขาแต่เขาไม่ได้พูดอะไรเขาให้โอกาสอันมีค่าในการพูดคุยกับเจ้าพ่อถึงความคิดถึงของเธอมาเรียนเข้ามาและพูดว่าฉันขอให้เขามาที่นี่ฉันต้องการขายของบางอย่างในเมืองเวสต์ไวให้กับไบรท์โรดโอ้ร็อบถามว่าอะไรนะมาเรียนหัวเราะเบาๆมันหัวของคุณร็อบโยมาเรียนตอบว่าแม้ว่าภาพวาดของคุณจะน่าเกลียดมากแต่เรื่องราวของมันก็ดีจริงดีจริงฉันคิดว่าคนหนุ่มสาวบนถนนไบรท์โรดจะชอบเรื่องนี้เช่นกันและมีคนหลายแสนคนอยู่ที่นั่นฉันจะขายมันโดยรถไฟและทำเงินจำนวนมากตราบใดที่หนังสือเล่มแรกขายดีฉันสามารถขายได้อีกนานตั้งแต่กระดาษราคาถูกปรากฏขึ้นจะมีหนังสือมากมายในอนาคตบางทีเราอาจจะเปิดร้านหนังสือได้ ร็อบยกนิ้วให้แมเรียนและพูดว่าเยี่ยมมากพรสวรรค์ด้านธุรกิจของคุณทำให้ฉันมองคุณด้วยสายตาใหม่เสมอดีจังฉันคิดว่าไอเดียของคุณในร้านหนังสือนี้ยอดเยี่ยมและคุณสามารถทำได้แม้ว่าจะไม่มีหนังสือหลายเล่มที่จะขายตอนนี้ตราบใดที่คุณก้าวไปข้างหน้าหนังสือจำนวนมากก็จะปรากฏในเวลาไม่นานเมื่อถึงเวลานั้นร้านค้าของคุณจะมีชื่อเสียงและสามารถเป็นผู้นำของอุตสาหกรรมนี้ได้ มาเรียนได้รับการอนุมัติและยิ้มหวานเธอขอให้แม่บ้านสั่งสินค้าที่โรงพิมพ์แต่เธอนั่งลงที่โต๊ะหินราวกับว่าเธอกำลังจะยุ่งตลอดบ่ายที่นี่ ร็อบบี้ยิ้มและให้โจทย์คณิตศาสตร์อีกสองข้อแก่เธอปล่อยให้เธออยู่คนเดียว เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าในช่วงบ่ายเวลาประมาณบ่ายสองโมงซึ่งเป็นช่วงที่อากาศร้อนที่สุดจู่ๆคนกลุ่มหนึ่งก็วิ่งลงมาจากไหล่เขาผู้นำคือเอลผู้อาวุโสที่ตื่นเต้นอย่างอธิบายไม่ได้และวิ่งเร็วมากเอลการ์ดทั้งสองตกใจกลัวและตะโกนตามหลังเขาว่าผู้อาวุโสช้าลงหน่อย อย่าล้มชายชราคนนี้จะช้าลงได้อย่างไรเขาวิ่งเร็วขึ้นแทนในชั่วพริบตาเขาวิ่งไปหาร็อบและยื่นกระดาษให้เขาด้วยรอยยิ้ม ร็อบรับมันไว้ในมือและมองดูมัน มันน่าทึ่งมากที่กระดาษสีขาวถูกโยนออกไปและด้านหลังถูกปกคลุมด้วยขี้ผึ้ง มันรู้สึกยากที่จะถือไว้ในมือของเขา เขาสัมผัสกระดาษและพบว่ามันแข็งเล็กน้อย ไม่ใช่กระดาษชนิดที่หมึกจะซึมได้ง่าย คุณคิดอย่างไร เอลชราเป่าเคราขาวอย่างมีชัยและพูดว่า นักเล่นแร่แปรธาตุอาวุโสของเผ่าเอลของเรา ร่วมกับช่างกระดาษของบิ๊กแทงได้ผลในเวลาอันสั้น ห้าห้าห้า คุณฉลาดมากจริงๆ ร็อบพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันรู้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จไม่ช้าก็เร็ว แต่ฉันไม่ได้คาดคิดว่าคุณจะประสบความสำเร็จเร็วขนาดนี้ ตอนนี้มันสะดวกมากสำหรับฉันที่จะอ่านหนังสือให้เสร็จ ห้าห้าห้า ชายชราพูดด้วยใบหน้าที่ไม่พอใจ มันหัวที่อธิบายไม่ได้ของคุณขายดีมาก ซึ่งเกินความคาดหมายของฉัน แต่นี่ก็แสดงให้เห็นว่าผู้คนกระตือรือร้นที่จะอ่าน ที่นี่คือทะเลทรายแห่งวรรณกรรม และใครบางคนต้องโดดเด่นเพื่อช่วยผู้คนที่เหี่ยวเฉา หัวใจฉันจะเริ่มต้นเขียนจะเขียนหนังสือที่ดีที่สุดให้ถูกใจทุกคน ร็อบบี้กล่าวว่า ทำไมของฉันถึงอธิบายไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ดี ชายชราส่ายหัวและพูดว่า ฉันอ่านมันในภายหลังเรื่องราวนั้นง่ายเกินไปมันขาดความลึกซึ้งคุณใช้พละกำลังที่แข็งแกร่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่มีความหมายที่ลึกซึ้งเลย นี่ไม่ใช่ศิลปะที่แท้จริงแค่รอสักครู่แล้วดูสิฉันจะใช้ปากกาของฉันสร้างผลงานศิลปะจริงๆให้คุณดู